บ้านใหม่โหนธนากร งานแต่งร้าง รักนางเอกล่ม วิวาห์พังยับ รักนางเอกร่วมช่องล่ม บ้านใหม่โหนธนากร ชีวิตเริ่มจากศูนย์ นอนสังกะสีใช้รั้วบ้านคนอื่นเป็นกำแพง พยายามอย่างหนักเพื่อให้ชีวิตที่เริ่มจากศูนย์ให้ดีขึ้น เพื่อดูแลครอบครัวจนสู่วันนี้ วันที่ชีวิตพลิกเป็นพระเอกหมอชิตได้อย่างสวยงาม ไม่น่าเชื่อว่าเข้ามาทำงานในวงการได้แค่สามปี แต่นักแสดงหนุ่มโหนธนากรจากช่องเจ็ดจะสามารถทำงานเก็บเงินซื้อบ้านให้กับครอบครัวได้ในราคา สิบ ล้านบาท โดยเหตุผลที่หนุ่มโหนซื้อบ้านหลังใหญ่ในราคาหลายล้านนั้น เป็นเพราะว่าต้องการเติมเต็มให้กับชีวิตที่ในอดีตครอบครัวของโหนนั้นไม่มีบ้านอยู่ ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่นสร้างเพิงเพื่ออยู่อาศัย ผมอยู่วงการมาสามปีก็ทำงานเก็บเงินซื้อบ้านได้สองหลังแล้วครับ แต่เป็นแบบนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะ วงเล็บยิ้มมีราคา สิบ ล้านบาทหนึ่งหลัง แถวพระรามสอง และ สาม ล้านอีกหนึ่งหลัง ซึ่งเป็นทาวน์โฮมแถวสมุทรปราการที่ต้องซื้อเยอะ เพราะว่าครอบครัวผมลำบากครอบครัวติดลบมาก่อนไม่มีบ้านอยู่ ต้องอาศัยกำแพงบ้านคนอื่น เขาสร้างเพิงสังกะสีต่อออกมาเพื่อให้อยู่อาศัยครอบครัวลำบากมากยากจนมาก แต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่เกิด แต่ผมจะได้ยินเรื่องนี้มาตลอดและพี่สาวคนโตเกิดทัน ตอนที่ลำบากเราก็รับรู้เพราะถูกกรอกหูมาทุกวัน จนเราเริ่มโตหารายได้เป็นของตนเองก็เริ่มเล่นดนตรีร้องเพลงเพื่อหารายได้ ครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น และพอได้ทำงานในวงการเริ่มมีเงินก้อนเล็กๆจำนวนหนึ่งก็ซื้อบ้านทำสิ่งที่เป็นปมด้อยของเราในตอนเด็ก อยากได้รองเท้าชอบรองเท้าตอนเด็กๆไม่มีเงินซื้อรองเท้าดีๆใส่ เพราะบ้านไม่มีฐานะทุกวันนี้อยากซื้อก็ซื้ออยากเก็บก็เก็บซื้อเกือบสองร้อยคู่พ่อผมสอนว่าถ้ามีต้องรีบสร้าง ถ้าไม่สร้างตอนนี้จะสร้างตอนไหน เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ตื่นมายังมีลมหายใจก็ต้องทำในสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์และได้อะไรกับมัน อย่างเช่นการตัดสินใจซื้อบ้านให้พ่อแม่หลายคนก็ถามทำไมต้องซื้อตั้งสิบล้าน คือบ้านผมเป็นบ้านครอบครัวใหญ่พี่น้องสามคนและมีพ่อแม่พี่สาวคนโตเพิ่งแต่งงาน พี่สาวคนกลางก็กำลังจะแต่งงาน ผมก็เลยฮึกเหิมตั้งใจทำงานแถมตอนนี้หุ่นโหนยังขึ้นแท่นเป็นพระเอกมาดเข้ม ลูกรักของช่องเป็นที่เรียบร้อย แถมด้านหัวใจเจ้าตัวก็พร้อมที่จะเข้าประตูวิวาห์กับแฟนสาวนางเอกร่วมช่องด้วยต้องรอลุ้นกันว่าจะมีข่าวดีให้แฟนๆได้เฮกันเมื่อไหร่ ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ล่วงหน้าเลยค่ะ